นี่แหละ เขียนมาจากตัวละครของซันแทบจะไม่ใช่แทบครับคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม เนื้อเพลงบ่งบอกเกี่ยวกับ ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวละครซัน มีให้แล้วก็ทำให้กับสกายครับก็แบบยิ่งง่ายเลยเพราะว่า เราเรารู้จักตัวละครอยู่แล้วเพลงเขียนมาจาก ความหลังแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครเนี่ย มันยิ่งทำให้เราตีความง่ายครับ ใช่ครับต้องจินตนาการว่าตัวเองเป็นซันในการร้องทั้ง mood เสียงทั้งอะไรอ่ะก็คือเป็นตัวละครซันเลยเป็นตัวละครซันก่อนแล้วค่อย อัดเพลงค่อยร้องเพลงนั้นครับ ใช่ครับวันนั้นร้องผ่านเร็วมากเพราะว่าผม <laughs> เดี๋ยวคนดูจะหมั่นไส้นะครับจริงๆก็ ก็นั่นแหละครับด้วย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 การสื่อสารกันกับโปรดิวเซอร์ครับแล้วก็ด้วยความที่ เพลงไม่ได้ยากมากรวมถึงเราไม่ต้องตีความอะไรมากมายไม่ต้องมาแบบตีความเองเพราะว่าเพลงมัน based on จากตัวละครพอเป็นตัวละครปุ๊บร้อง mood สิ่งที่จะสื่อสารมาทางเสียงเนี่ยมันก็มันก็ได้เลยมันก็แบบไม่ต้องมีอะไรมาอัดซ้ำหรือว่าอะไรมันก็เลยผ่านเลย ก็ดีนะครับหลายๆคนก็บอกว่าชอบว่าติดหูดีครับผม แล้วก็ความหมายของเพลงก็ดี เพลงของกันก็เป็นอีกแนวหนึ่งครับเป็นของผมจะเป็นแนวแบบช้าๆซึ้งๆของกันจะมีบีทมีความมีจังหวะขึ้นมาหน่อยแล้วก็นั่นแหละครับเป็นเป็นเป็นเพลงที่แต่เป็นเพลงที่แทนความรู้สึกของตัวละครสกายที่การถ่ายทอดออกมาก็น่ารักดีครับเพลงน่ารักดีครับน้องก็ทำออกมาได้ดีครับ